เดี๋ยวพี่อ่ะจะแกล้งนอนกับตากล้องนะ แล้วข้างนอกอ่ะมีกล้องอีกตัวนึง เดี๋ยวคอยดูว่ามันกลับมาจะเป็นไงทุกคน
กวาง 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 ไอเจ ไอสัตว์
ไม่ได้ทำอะไร
แล้วมานอนทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับช่อง kaktv นะทุกคน วันนี้พี่จะทำการแกล้งพี่กังนะทำไมมาเปิดกับตากล้องเหรอวันนี้จะแกล้งอะไรดีนะ <laughs> อ้าวตากล้องเขิน
แกล้งอะไร
ว่าแบบพี่สองคนนะมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแบบจะนอนอยู่ด้วยกันนะ วันนี้พี่กั๊กอ่ะมันหนีไปเที่ยวผับนะทุกคนแล้วทิ้งพี่กับตากล้องอยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวมันรู้ว่าแผนอะเจ็บแน่บอกเลย เดี๋ยวพี่อ่ะจะแกล้งนอนกับตากล้องนะ แล้วข้างนอกอ่ะมีกล้องอีกตัวนึง เดี๋ยวคอยดูว่ามันกลับมาจะเป็นไงทุกคน จะเละไหมนะ
มันต่อยผมแน่
จะเหลือเลยไอ้กั๊กด้วยอ่ะ
เจ็บตัวอีกแล้ว
ก็ขอโทษมันไปแล้วกันถ้าไม่งั้นอ่ะ <laughs> ก็กลับมาก็ไม่รู้จะเป็นไงนะทุกคนว่าจะมีชีวิตรอดกันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะตั้งกล้องทิ้งไว้ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ข้างนอกก็อีกตัวนึงเดี๋ยวรอดูกันนะ
นอนไงเนี่ยพี่
นอนนี่ รอ พี่นั่งฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เนียนๆมันกล้องมันไกลไปว่าจะเห็นไหมไม่เห็นหรอกปกติกักมันไม่ค่อยมองตู้อะเอาแมวมานอนด้วยดีกว่าเอาแมวมานอนด้วยดีกว่า กี่โมงแล้วเนี่ยตอนแรกมันบอกพี่ว่าจะถึงแล้วอะ
ตอนนี้ตี 2แล้วพี่
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง
เดี๋ยวคงมาละ
เดี๋ยวก็มาแล้วนอน งั้นเดี๋ยวเล่นโทรศัพท์รอดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเพื่อนมันมา หิวข้าว
แมวร้อง
<laughs> แม่หิวข้าวแม่หิวข้าว แมววัด เจ้าแมววัดนอน งั้นหายใจจริงๆเหรอนะ เอาให้ติดจมูกนกหวีดหรือเปล่าเนี่ยคือเนี่ย นะ
กวาง เจ กวาง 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 ไอเจ ไอสัตว์ เชี่ยนี้ ทำอะไร ทำอะไร ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
แล้วมานอนทำไม
แค่มานอนเฉย
แล้วมึงนอนทำไมไม่นอนที่มึงข้างนอกแล้ว
ๆขอโทษ
ขอโทษอะไรมึงกูรู้ป่าวว่ามึงทำอะไรกันบ้างอะ
ไม่ได้ทำ
แล้วกูจะรู้ได้ยังไง มึงปิดหน้ากันทำเหี้ยอะไรล่ะ
อะไรกลับมาก็โวยวายเลยวู้
มึงทำอะไรกันบ้างกูรู้ไหมตั้งแต่กี่โมงละกูกลับมาตี 2กว่าเนี่ยมึงนอนกันตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งนอนอะไรของมึงเนี่ย
เพิ่งนอนตอนไหน มึงไอสัตว์เจ
มึงก็จะไปทำน้องทำไมเนี่ย
แล้วทำไมกูจะทำไม่ได้มานอนกับมึงอะ
นอนอะไรยังไม่ได้นอนเลย
แล้วเนี่ยมึงนอนไหม
ยังไม่ได้นอนเลยใครนอน
ไม่นอนเฮียอะไรเข้ามาก็เห็นอยู่ว่านอนเนี่ยมึงจะพูดไหม
ไม่ทำอะไร
ใช่ไหมไอสัตว์
เออ
มึงจะให้กูเชื่อมึงได้ยังไง
ถามพี่ KWANG นี่
เออกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงจะไม่ตอบกันก็ได้มึงจะไม่ตอบก็ได้สองคนมึงอะกูไม่รู้ไงกูไม่ได้อยู่
กูไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ถ้ามึงไม่พูดความจริงนะเจมึงไม่ได้กลับอ่ะวันเนี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำอะไร
กูให้มึงพูดความจริงมึงจะพูดไหมฮะ
อะไร
มึงจะพูดไหม
เอาผ้าห่มมา
มึงจะพูดไหม
ไปทำน้อง มึงจะจับผ้าทำไมเนี่ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไร ยังไง กูให้มึงพูดอะ
กูไม่ได้ทำอะไรกัน
กูรู้ได้ไงกูจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่ได้ทำอะไรกันฮะกูจะรู้ได้ยังไงอ่ะมึงพูด
มึงไปไหนมา
กูไปเที่ยวมาไง
แล้วใครให้มึงไป
ก็เรื่องของกูไหมกูก็อยากไปเที่ยวกูบ้างอ่ะ
เออแล้วกูนอนของกูเรื่องของกูไหม
อ่ะก็เรื่องของมึงถ้ามึงอยากจะนอนมึงก็นอนไปแค่นั้นแหละก็แล้วแต่
เออ มึงไปเที่ยวมึงเคยขอกูบ้างปะล่ะ
แล้วมึงจำเป็นไหมต้องมานอนกันอ่ะฮะ มันจะเป็นปะมันใช่เรื่องไหม มึงพูดดิ
แล้วทำไมมึงจะต้องมาโวยวายอะไรกลับมามึงโวยวายมึงเมามึงก็นอน
กูไม่ได้เมาถ้าเมากูจะเตะมันได้ไหม
ความเมามันทำอะไรได้หมดแหละ
อย่ามึงอย่า ได้ถ้ามึงอยากนอนมึงก็นอนไปแค่นั้นแหละตามใจมึง งั้นมึงก็นอนกันไปเลยแค่นั้นแหละไอ้สัตว์จบเหี้ย
เก็บไว้น่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ลงทุน น้องๆชอบ
ลงทุน
<laughs> แต่กล้องโดนเตะ <laughs> แล้วกักเตะแรงด้วยนะ
อืม นักมวยอ่ะ
คิดว่ามันจะกลับมาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันโกรธจริงเดี๋ยวมันก็กลับ
กลัว มัน
มึงจะเอาไง
ไอ้กะ
กูขอโทษ
มึง
กูแกล้งเล่น
กูไม่คิด ว่ามึงจะ
กูแกล้งเล่น
มึงกูไม่คิดว่ามึงจะไปกวาดเข้ามากูคิดว่ามึงจะเอามีดเข้ามา
กูไม่เอามีดเข้ามาก็บุญแล้วนะมึงขำที่อะไรกัน
กูแกล้งเล่น
แกล้งเล่นเอาแกล้งเล่น
แกล้งเล่น
มึงระวังตัวไว้นะมึงด้วยไอ้สัตว์ ถ้ากูรู้นะวันไหนถ้ากูรู้จริงๆนะมึงเจอกูแน่
กูแกล้งเล่นเฉย
ไม่มีอะไรเขาแกล้งกันเล่น
เดี๋ยว ทะลึ่งนะพวกมึงอะ
ไอ้ยี่ถือไว้ก่อนขึ้นมากูคิดว่าจะขี่
เดี๋ยวกูออกไปเอามีดก่อน
โอ๊ย
ๆเฮ้ย
เอาไปเอามีดก่อนมึงเจอกู
ไปไหนอ่ะ
ไอ้กาก กูแกล้งเล่น
แกล้งเหี้ยอะไรมึง
อุ้มลูกมาดิ
แกล้งทำคอนเทนต์
แก คอนเทนต์เหี้ยอะไร
แอบนอนกับตากล้องอะไรอย่างนี้
ใครแอบนอนอะ
อ่ะกูไง ฉันไง เฮ้ยอย่าทำแมว เอามา
ไหนกล้องอยู่ไหน
ไม่บอก
หาเอาเอง
เป็นที่แปลกใหม่
นอนกันจริงปะเนี่ย
โอ้โหน้ำลาย
นอนกันจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
ไม่จริง
ใช่เปล่า
ทำคลิป เดี๋ยวมึงไปตัดมึงก็เห็น
ดูดิ
กูตัดอีกกูก็ตัดอยู่คนเดียวแหละเวลามึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูก็ตัดตลอดแหละ
เลี้ยงแมวมีหน้าที่เลี้ยงแมว
ไหนกล้องอะ
ไม่หรอ
มองไม่เห็นปะ
อย่าทำลูก จ้ามันไม่ชอบ
ไหนวะกล้องอะ
อยู่กับแมว มึงอย่าทำ
ปิดคลิปไปเร็วจะมองกล้องจะดูกล้องอยู่ไหนอะ
ไม่หรอกหางดูหาง
เร็วๆ มองหน้าไหนละกล้องอะ
ไม่หรอก
อย่าบอกนะที่เดิมอะ
มองไม่เห็นจริงๆเอาผ้าคลุมไว้เฉยๆนะ
เอองั้นเห็นละ ปิดคลิปด้วยมึงเปิดอะไวๆด้วยเร็วๆกูร้อน
ถ้าใครชอบ
เดี๋ยวไอ้เจเจลมีดไอ้สัตว์
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง kaktv ด้วยนะหัวร้อนแล้วไม่กล้านะ
เดี๋ยวคลิปหน้า
เจ็บเลยอะโอ้โหเตะตูดอีกอะ
เจอแน่เดี๋ยวจะร่วมมือกับตากล้องเอาคืนกวางแล้วเดี๋ยว
อ้าวรู้แล้ว
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะทำอะไรนะเจเนาะ
ก็ปล่อยมันผ่านไปก่อน
เออได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวให้เรื่องนี้มันหายไปก่อนให้แบบลืมว่าต้องแกล้งก่อนเดี๋ยวเจอกูคอยดูนะ
ได้เลย ป่วยไม่ได้
เอาคืนแน่ๆละหนักกว่านี้เอาแบบให้หัวร้อนแบบร้องไห้กลับบ้านเลยคอยดูเถอะเจอกูแน่มึง
มึงขอโทษน้องก่อนมึงทำน้องเจ็บอ่ะ
ไม่ขอโทษโอสตีนกูกันนะพวกมึงอะ
ลงทุน
ไปละ
นี่นะครับดูคนหัวร้อน
หัวร้อนจริงอ่ะทุกคน หัวร้อนอ่ะ ไปสัมภาษณ์ไหม
เฮ้ย
อะไร
หัวร้อนเหรอ
กี้มึงถีบกูเหรอ
มึงจะทำไมล่ะมึงปัญหามันนะ
ทีมคืนเจ๊ทีม
มึงมีปัญหาอะไรเปล่า
หัวร้อนเหรอคะ
มีปัญหาอะไรเปล่า
โกรธจริงว่ะ
ซอยจุโกรธจริงดิ ไม่โกรธใครหรอกโกรธ KWANG อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอ
เออดีกันนะ
เมื่อกี้ตัดจบไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเจออีกไม่ต้องกลัว
อย่าลอง
เอาอีกแน่
อย่าลอง
กราฟิกคลิปดิ
ไม่ปิดแล้วปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปต่อเลยถ้าอยากจะถ่าย แล้วคลิปหน้าแกล้งอะไรดีวะคิดไม่ออกว่ะเจช่วยคิดหน่อยได้ไหม คิดปุ๊บเดี๋ยวทำปั๊บเลย ฮะ
ไปเที่ยวคำปาย
ไปป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราแอบไปเที่ยวข้างนอกดีไหมแต่มันไม่รู้หรอกว่าเราจะไปตอนไหนใช่ป่ะ
เออ เออ
เออจริงป่ะจับมือ สวยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่เอาคืนแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวหนักกว่านี้เยอะแบบสาวๆแบบเต็มสองแขนเลย
ไปแล้ว
โอเคนะของเจสองคนเนาะของกูสองคนเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวรู้บอกเลยไป ปิดคลิปเลย